อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของจันทร์นะสุราษฎร์ไม่มีนะครับ สุราษฎร์
มันจะหวาน มันจะหวาน มะนาวด้วยพริกเกลือด้วย
ตัวเบิ้มมากตัวเบิ้ม
สะใภ้จันเองจ้า
วันนี้เราเอ่อมาสองคนไอ้มาสองคน
ไอายมาสองคนอีกคนนึงไปไหนละไอาย
มีติดภารกิจเด้อ
เดี๋ยวภารกิจเออ
เออไปแอวไปแอว
ไปแอลไปแอลไปแอลแอลแอลเนืองเหนือ
ไปแอว ไปแอวเมืองเหนือก็เลยเหลือเราสองคนใช
ก็เลยเหลือเราแค่สองคนนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าพวกเราจะจัดให้คุณอย่างสาสมเลยสำหรับคลิปนี้
่ วันเนี้ย อืม
Destination แรกนะคะวันนี้เราก็อยู่กันที่คิชกูดฟาร์ม
ฟาร์ม เฮ้ยสายออร์แกนิกต้องชอบ
นี่หมุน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 
ดึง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 
ดึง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  บอกเลยว่า งานหนักค่ะ
เสร็จแล้ว
กลิ่นเป็นไงคะ เลิศมากหอมมากเดี๋ยวหมักกลับไปกินที่บ้านนะ
หิว หิวใช่
เดี๋ยวให้ให้สามีหุงข้าวสวยรอไว้เลยนะคะ
ใช่บอกเลยว่าแบบเป็นคนมีแม่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ไม่ยากสะใภ้จันต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ อีกกี่วันได้กิน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันถ้าเปิดก่อนใช่ไหมเพื่อเป็นการหมักใช่ไหม
จะดูว่า ใช่จะมาดูว่าถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดกินแล้วจากกี่วันก็คือถ่ายกี่วัน ได้เวลากินข้าวแล้ว
แม นอีหลี
มีเมนูอะไรบ้าง
วันนี้นะคะมีอันนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นวิธีการทำนะคะก็คือยำไก่ ไม่เข้า มันชื่ออะไรยำไก่เละ
ยำไก่ฉีก
ยำไก่ฉีกก็คือภาษาภาษาไทยก็คือยำไก่ฉีกแต่มันมีภาษาชองด้วยจำไม่ได้ละจ้ะ
ใช่ ยำไก่ ไก่เหล็ก
อ่ะนั่นแหละ
ไม่รู้
อันนี้น้ำพริกชอง
น่ากินมากน้ำพริกชอง
น้ำพริกอะไรนะคะน้ำพริกกะทิสไตล์ชองเออแล้วแบบ
ใช่ น้ำพริกกะทิ ต้องโดน
มันเก๋ตรงที่อะไรกินกับกล้วยจ้า
เอ้ย
ไม่ค่อยเห็นนี่อ่า
รี รีวิวไอติมค่ะ
รับทานอาหารคาวเสร็จแล้วเราจะมารับทานของหวานของหวานก็คือหนีไม่พ้นเป็นผักจ้ะ
ใช่เพราะว่าที่นี่คือคิชกูฏฟาร์มนะคะปลูกผัก
ใช่เขาเป็นฟาร์มผักอันนี้เป็นผัก
เขาทำเอง
Red Oak
ใช
ผสมกับองุ่น
่ ใช่หรอ
แล้วก็จะมี Green Oak ผสมกับมะนาวด้วย
อ่า โอ้
อ๋อ
ยทำการบ้านนี่
แต่วันนี้เราชิม Red Oak
เดี๋ยว
วันนี้
ลูกพี่ลูก
เรียน
เรามา
น้อง
เรียนเชิญพี่พี่ด้านหน้านี่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราออก
เที่ยวสวน
สวนพวงมณ
เดินไปพร้อมๆกัน แล้วพี่มงคล
ี
ใช่แล
จะเป็นคน้
อ่
ว
แนะนำพวกเรานะครับว่า
า เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ต้นไหนคือต้น
สวน
ดี
อะไรนะครับ
สวยมาก
เดี๋ยวเชิญพี่ๆ
แล้วสวน
เขา
ทั้ง
เนี้ยก็คือเป็นสวน
สื่อมวลชนนะครับต่างๆนะครับ
ที่มี
เขาเรียกว่าอะไร
เรียนเชิญเลยครับ
ทุเรียนแบบแก่แบบเก่าแก่
เป็นสวนต้นกำเนิดของพวงมณีที่นี่คือเป็นที่แรกที่มีพันธุ์พวงมณี
ใช่ โอ้ ใช่
ฉัตรมงคลซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราเคยได้ยินนะ
ฉัน เป็นทุเรียนพันธุ์ฉัด
เป็นทุเรียนพันธุ์ฉัตรมงคลแบบเขาบอกว่าต้นเนี้ยเป็นร้อยปีแล้ว
ฉัตรมงคล ใช
จด่ขึ้นทะเบียนอะไรเรียบร้อย
สวนนี้นะสวนพวงมณีเนี่ยที่จริงบริเวณตรงนี้นะที่เดี๋ยวเราจะเดินกันเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่นะฮะแล้วก็ด้านหลังสุดสวนเนี่ยก็จะเป็นคลองนะเป็นคลองคลองนี้น้ำก็มาจากน้ำตกพลิ้วนั่นเองนะฮะก็ไหลผ่านเพราะนั้นสวนเราก็โชคดีที่ไม่ต้องขุดสระ
เดี๋ยวจะเสียสละเอง
เขาบอกว่าต้นฉัตรมงคลต้นเนี้ยอายุเป็นร้อยปีเลยนะ
ใช่ ใช่ต้นเดียวในโลกแล้วก็พอมีลูกนี่คือคนจองจ้ะ เราจะไม่ได้
จองข้ามปี
ใช่เราไม่มีสิทธิ์แน่นอน
ทำยังไงเราจะได้กินอ่ะ
ใช่เราต้องแบบเหมือนจองเจ๊ไฝอะจองกันข้ามปีไปเลย อันนี้คือพวงมณีต้นแรก
อ่า
อ๋อต้นที่สองแต่เป็นต้นดึกดำบรรพ์
ต้นที่สองรุ่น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 ลูกและรุ่นหลังเจ็ดสิบกว่าปีแต่ว่าเก่าแก่ที่สุด
อ๋อ อ่าลูกกูเจ็ดสิบกว่าปีแล้วจ้ะได้แย่เลยค่ะ
ที่ถ้าถ้าลูกออกแล้วเราไม่ตัดทิ้งเนี่ยลูกยิ่งเล็กเข้าไปอีกเหมือนกับน้ำเลี้ยงเขาอาจจะไม่พอบางทีต้องตัดเลี้ยงมา
นี่ทุกคนกำลังทำอะไรนะคะน้ำพริกละ
เอาน้ำตาลปี๊บใส่ไป
น้ำพริกละ
กัน
นะครับตามตาม
กำ คือแนะนำเลยบอกเลยว่าสวนที่เนี่ยเป็นสวนคุณภาพนะสวนกว้างขวางนะคะแล้วก็สะอาดเนาะน่าเดินเดินเที่ยวได้ใช่
มันน่าเดินอ่ะ มันไม่รกมันแบบ
ใช่
นอกจากต้นทุเรียนต้นผลไม้แล้วยังมีต้นไม้อื่นๆให้ชมอีกมากมายนี่นี่ได้ช็อปต้นไม้กลับบ้านด้วยนะ
ใช่ น้องใจดีมาก
ได้เยอะ
น้องใจดีมาก
มาต่อกันที่ร้านพื้นบ้านนะคะ
ใช่
ปิดปิดวันด้วยอาหารพื้นเมือง
ปิดวาง ใช่
ที่ที่ทุกคนต้องมา
ใช่
หาแขกบ้านแขกเรือนใครใครไปใครมาเราก็ต้องพามาที่จันทองนะคะ
ใช่
ก็จะมีเมนูเด็ดหลายๆอย่างนอกจากเมนูเด็ดแล้วก็จะมีของส่งของฝากด้วย
วันนี้เราจะมาทำอาหาร Day two แล้ว
หน้าก็คือตื่นยัง <laughs> วันนี้อากาศดีมา
ใช่ อากาศเย็น
ก
อากาศเย็นมาก
ใช่ วันนี้วันที่สองนะคะ เราอยู่ที่
สวนป้าแกลบ
เส้นจันผัดปูที่ใครทำก็อร่อย
ใช่ เพราะว่าป้าแกบเขาเป็นน้ำแบบสูตรพิเศษของเขาเลย
อืม อร่อยอืม
ดีไหม ดีไหม ไปไหน
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวเข้าไปในโรงงานนะคะ จะไปดูทำทอฟฟี่ทุเรียน
เฮ้ย
ขนมเปี๊ยะทุเรียนกวน
เฮ้ย
แล้วก็ทุเรียนทอด
เอ้ย
เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันในโรงงาน Exclusive สุดๆบอกเลยป่ะ
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ใช่ บอกเลยไป
ค่ะ อ่าหนูสาธิตหน่อยทำยังไงพลาด สาธิตที่ผิดพลาดใช่ไหม ที่ผิดพลาดอ้าวทำไม่เป็นเอาเอาใหม่หนู
ทำผิดพลาดไม่เป็น
ปลายบานเนาะปลายบาน
วิธีการหมุนนะคะ
บานมากบานน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าถึงขนาด
นี่คือเซียน เราจะทำท็อฟฟี่ทุเรียน
เรากำลังจะไปฟาร์มหอยนางรมกัน
ใช่ เป็น Exclusive แล้ว
ใช่ Exclusive
Exclusive Exclusive มาก ๆ นะคะ
ครั้งแรก
ตัวนี้เราจะเห็นฝาจีบจีบเขาเรียกหอยนางรมฝาจีบ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของจันทร์นะสุราษฎร์ไม่มีนะครับ
อ่า
สุราษฎร์
นี่คือหอยนางรมที่แบบขึ้นมาจากทะเลเลยนะคะ
เราจะเพาะพันธุ์หอยนางรมด้วยการทำ
อีแปะ
อีแปะ
โลกค้นพบว่ากินกับกระถินแล้วมันเข้ากัน
อ๋อ มันจะหวานมะนาวด้วยพริกเกลือด้วย
ตัวเบิ่มมา ก
เป็นไง ดีใช่ไหม
ขอนิดนึง ขอพูดก่อนที่จะแบบ
หลังจากเห็นสไตล์การกินของพวกเราไปแล้วนะคะก็คือดีมากไปเดินไปด้วย
ใช่คือดีมาก คือย้ำว่า ย้ำว่าควรมา
จริง เพราะเราก็ไม่เคยมา
นะ ใช่ เป็นครั้งแรกของสะใภ้
แล้ว ใช่
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจ้ะ บอกเลยจะมาอีกเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมา เย้ ถึงแล้วนะคะ สถานีต่อไปสำหรับพวกเราก็คือ บางสะเก้า
บางสะเก้า
เมื่อกี้ได้เห็นขบวนต้อนรับพวกเราปะล่ะ
บอกเลยว่ามัน burn
ยิ่งใหญ่อลังการก็คือเซิร์งเซิร์งเข้ามาเลย
burn ใช่
ไปลงแพกันจ้า
ไปจ้า โอ้ my god นี่คือเหยี่ยวนะคะไม่ใช่นกพิราบนะคะ
ไปก็บังกันอยู่ดีอ่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่บนแพ
ใช่ ประสบความสำเร็จแล้ว
อากาศดีมาก แล้วก็ยังไง
เจอเหยี่ยว
เหยี่ยวเยอะมาก แต่เรา
อะไรไม่ใช่แมลงหวี่นะ
ใช่แต่เราลงแพเปียกไหม คุณลงสิ
เรา เออเราเขาเรามีทีมเสียสละแล้วคือทีมจากกรุงเทพ
คุณลงสิทำไมคุณไม่ลง คือไม่ใช่อะไรแบบให้ให้มีเขาได้มีโอกาส
โอ้ เราอยู่จันทบุรีมาเมื่อไหร่ก็ได
อ่าถูกอ่าถูกใช่
้เออแค่เรา
ขึ้นมาจากแพแล้วนะคะ
หน้าทุกคนคือแบบว่าหิว
ใช่ เดี๋ยวเราจะระหว่างรอทำกับข้าวนะ เดี๋ยวเราจะไปทำขนมจากกัน เพราะว่าชุมชนที่เนี่ยเขามีทำขนมจากด้วย
เรามีแบบ ใช่แล้วก็มีความสามารถ
ทำกันนะจ๊ะ ใช้ใบจากสองสองใบใช่ไหม
สองใบ
ประกบไว้ อย่าใจดีสิเราอ่ะ ขายไม่เอากำไรเลยเหรอ มันล้นเดี๋ยวมันพอง วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่ชุมชนตลาดหนองขนมแปลกค่ะที่หนองบัวนะคะ
ขนมแปลก ใช่ เขาบอกว่าเทศกาลกินได้เริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่มีของกินเยอะ
ใช่
ลุย
ดูสิน่ารักอ่ะปิ่นโตอ่ะ
happy ปิ่นโตคือคิ้วมาก ขนมสไลด์นี่ก็คือคล้ายๆขนมถ้วยนะจ๊ะ
โอ้ย
ตัวฐานเขาจะเป็นน้ำอ้อยนะคะ ผสมกับแป้งเนาะโอ้ยเอาเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้เอาเลย ต้องลองแล้วแหละ ไหนๆพี่เขาก็อืม
อืมอร่อย
คะ
เมื่อก่อนก็ไม่มีชื่ออันเนี้ยนะ ทีนี้พอมาอยู่วันหนึ่งแถวเนี้ยมันจะมีป่าแขมก่อนไม่มีบ้าน ข้างหลังเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเป็นคลองนะ
ตรงข้ามเลยนะคะ
เออตรงข้ามหลังเนี้ยจะมีป่าแขม แล้วก็มีลิงลิงก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆมันก็เอาไปจูงออกมาอวด คุณยายเลยบอกว่าเราไม่มีชื่องั้นเราชื่อขนมลิงเนาะ
อ๋อ
ลิงเอาจูมาอวดอ่ะ
มาถึง destination ต่อไป
ใช่แล้ว ที่นี่คือ
ที่เราคุ้นเคย
โบสถ์อ่าเขาเรียกว่าโบสถ์
เงียบๆเลย
พระแม่มารีอาสนะวิหารพระแม่มารี
อ๋อ
คือชื่อยาว
ก็คือเขาคือขอเคลมเลยว่าเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุด
ในจันทบุรี
ในประเทศไทย
จริงเหรอ
ในจันทบุรีไม่ได้เพราะมีโบสถ์เดียว ออกจากโบสถ์มาแล้วนะคะ
ใช่
เราก็ข้ามสะพานสะพานอัน
สะพานอัน
อันนี้ ข้ามมากับฝั่งชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเจ๊หน่อยจ้า
ดูสิคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงสำหรับเด็กนะคะ
เด็กคนนี้เองขอบคุณค่ะ ไม่ผักไม่งอกไม่
อันนี้ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
โอ้โหขอบคุณนะคะกำลังร้อนๆเลยอร่อยเลยอ่ะ
ใครต้องกินใช่ไหมคะ
กัดนิดเดียวยังหอม
อืมร้อนๆเลยอร่อย
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าแวะรับฟังเป็นศูนย์บ้านเรียนรู้ชุมชนนะคะ
ค่ะ เป็นศูนย์การเรียนรู้เริ่มต้นที่มาที่ไปของชุมชนริมน้ำ
บ้านโบราณบ้านอนุรักษ์ที่มีการเพิ่งอนุรักษ์เสร็จนะคะ เป็นอาคารเก๋งจีนนะคะ ถ้าดูได้จะเป็นอาคารเดียวในถนนชุมชนริมน้ำที่ยังมีสถาปัตยกรรมแบบจีนอย่าง
ใช่
เด่นชัดคือบางอันก็เป็นไม้ใหม่อะนะคะ แต่ด้วยลวดลายของไม้ไม่ว่าจะเป็นโค้ อะไรอย่างเงี้ย เวลาวิธีการอนุรักษ์ก็ยังอนุรักษ์ให้เหมือนเดิมนะคะ
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมแม่กิมเซียนะคะ
ใช
เป็นร้านขนมไทยขนมผิงขนมโกชื่อดังของเส้นชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นี่
่
มีขนมมาให้ชิม อันนี้เป็นขนมลืมกลืน
ใช
ใช่ไหมสีม่วงอัญชัน
่ ไป อ้ำ
อืมอืม
อะไรเอาอีกแล้วเหรอ
ลืมกลืนจริงอ่ะมันแบบปึ๊ดไปเลยอ่ะลืม
อ้าวจริงเหรอ
จริงๆมันต้องตั้งชื่อว่าลืมเคี้ยวนะเพราะมันไม่ได้เคี้ยวอ่ะจบทริปสามวันของพวกเรานี่
เดี๋ยว ใช่ เต็มเต็มจัดเต็ม
ใช่บอกเลยว่าเน้นหลักเรื่องการกินเพราะฉะนั้นทริปนี้ก็คือใครสายกิน
ใช่เน้นกินมาก ต้องมา
จงตามรอยมา
ถ้าเกิดใครมีร้านเด็ดๆนะ สามารถคอมเมนต์ใต้ใต้เพจได้นะ หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะว่า เอ้ย พี่ร้านนี้ยังไม่ได้ไปกินเลยสะพายไปรีวิวร้านนี้บอก เราได้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็คืออพทนะคะ
องค์การพัฒนา
การท่องเที่ยวนะคะ
การท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งรอบนี้เนี่ย
แล้วก็อีกหลายหน่วยงานที่เป็นคนจัดทริปนี้
ใช่ ดูแลดีมาก ใช
จัด่รูทนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองจันทบุรีนะคะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นคือห้ามพลาดแล้วก็ขอ่ฝากติดตามขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ
ก็ ใช
แล้วก็ให้เอ่อเขาเรียกว่าเพื่อนๆจังหวัดอื่นนะคะ มาเที่ยวจันทบุรีกันเยอะๆเนอะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเรา ส่วนใครที่เป็นลูกเพจจากจังหวัดอื่นแล้วเห็นเรานะ แนะนำทุกทริปในนี้ก็คือดีคำแนะนำได้นะคะทักมาถามได้เลยจ้า
ใช่ ไปแล้วนะคะ ทริปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
มาสองก็โอเคนะ มาสองก็แบบว่าเราทำเต็มที่
ช่อง
เพราะว่าคนที่สามนะคะ เราเราได้ไอ้นะ
เราได้กินเบื่อแล้ว
ใช่เราได้กินเผื่อไอซ์หมดทุกอย่าง <laughs> กินเยอะมาก
ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะ
ไอซ์ไม่ต้องห่วงนะ ไอซ์ไม่เป็นไร ไอซ์อิ่มแน่นอน บอกเลย
ใช่ โอเค บ๊ายบาย